สวัสดีค่ะวันนี้น้องหมูนายมาที่
อยุธยาบ้านสวนริมน้ำมากินข้าวค่ะ เราจะไปกันต่อเลยนะคะ อุ้ยทำซุ้ม ทำสวย ข้างๆเป็นต้นไม้ที่กินได้เลยนะคะ โอ้โห เด็กๆเคยเล่นก้านกล้วยไหมคะ ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ ขี่ม้าก้านกล้วยอ่ะ
มาก้านกล้วย
ใช่ค่ะ โอ้ เดินไปชมศาลาหน่อยค่ะ เด็กๆขวามือ ขวามือค่ะ เราจะไปชมศาลาริมน้ำนะคะ โอ้ อยู่กลางน้ำเลยอ่ะ น้องหมูนายนำแม่ไปเลยค่ะ ว้าว เราจะไปแล้วนะคะ อ่ะลงไปดูเลยค่ะ ว้าว มีฝรั่ง โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ สวยมากเลยนะคะบรรยากาศแหม
แม่แล้วเขาห่อทำไม
บ้านทรงไทยเลยค่ะขา
แม่เขาห่อทำไม
ห่อไว้เพราะว่าไม่ให้แมลงค่ะลูก อันนี้เขาห่อไว้เพื่อไม่ให้แมลงนะคะ แมลงมาลง
ให้มันแรงมาเข้า
ใช่ค่ะ ไม่ให้แมลงลงมาเข้า อ้าว เจ้าหญิงคะ เจ้าหญิงทรง ทรงนอนเหรอคะ หรือทรง ทรงอะไรดีคะ
ไม่หนูเป็นเจ้าหญิง
อ๋อคน
ที่นางแต่งชุดนอนที่นาง
อ๋อ หนูเป็นเจ้าหญิง โอเค พี่นันไม่ใช่ อ๋อ โอเค พี่นันแต่งชุดนอน พี่นันไม่ใช่เจ้าหญิงสามสาว มีสระด้วยเหรอคะ ว้าว โอ้
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเวลาฝนตกมันก็จะค้างอยู่บนใบบัวนะคะลูกนะ
ทำไมใบบัวไม่เปียก
ใบบัวมันจะลื่นค่ะ มันมีสารเคลือบชนิดหนึ่งนะคะลูก
มีน่ารักกับใบบัว
เหรอคะ นี่แหละค่ะใบบัวที่เขาไปทำข้าวห่อใบบัวได้ด้วยนะคะ
หวานอยากกินอ่ะ
อืม ไปค่ะ
จริงแล้วแม่จริงๆแล้วไอ้นี่มันเหมือนฝักบัว
ใช่ หนูกินได้นี่ หนูเคยกินใช่ไหมคะ
มันเหมือนฝักบัวแล้วน้ำมันก็หล่นลงมาตูดตูดตูด
โอ้ บรรยายให้คุณแม่ด้วยสิคะ
อันนี้น้ำเหรอ
อันนั้นเป็นสาหร่ายค่ะลูก
สาหร่ายอยากกินอ่ะ
ค่ะ ว้าว สาหร่ายนี่กินไม่ได้ค่ะ
No. โอ้
อืม ว้าว
แม่เพื่อนหนูชื่อพอพอน่ารักมากๆเลยอ่ะน่ารัก
โอเคค่ะ แล้วหนูไม่น่ารักอาหาร
ตรงนั้นมีระฆังนะคะเพราะว่าตรงนั้นเป็นวัด
โอเค อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ลูกเป็นบ้าน แค่เขาทำซุ้ม ซุ้มนี้เขาก็จะทำด้วยนี่นะคะ ต้นหม่อนค่ะ โอ้โห ทำได้สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ ชื่นชอบมากเลยค่ะ
เพลงมันเบาเกินไปอ่ะ
เพลงเบาเกินไปใช่ไหมคะ โอเคป่ะ ป่ะไปหาโต๊ะนั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารกัน พี่นัน นั่งตรงไหนดีคะ นี
แม่ห่นูแม่หนูจะ เดินเล่นก่อนมา
บรรยากาศข้างในมีอะไรนี่เป็นบ้านทรงไทย นี่ โอ้ นั่นไงมันไต่นู่นแล้วค่ะ นี่มีที่นั่งนะคะ มีระฆังด้วยหมูนาย นี่นะคะ ลานคล้องชัย ตรงนี้ค่ะหมูนาย เขาเรียกว่าลานคล้องชัย อุ้ยทำสวยอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่านี่มีคล้อง ไว้ตีดังๆ สวยจังเลย
ใจ
หือ
ใจ
สวยจริงๆเลยค่ะ
ใจ หนูอยู่กับแม่อยู่หนูก็ตกใจหนู
อ้าว ให้ชมมีมะนาวด้วยนะคะ มีมะนาวหอม
ถ้าหนูกินมะนาว
นี่บรรยากาศ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอันนี้มันของเด็กเลยอ่ะ
ไหนคะ อ่า สวยงามมากเลย
หนูอยากออก
นี่ค่ะ เดินมาทางนี้ค่ะ นี่แม่พาชมบรรยากาศสวยๆเนี่ย
หนูกลัว
เนี่ย เราเดินผ่านนะคะ เขาทำสวยมากเลย นี่ไงคะ เมื่อกี้ก็จะมาทะลุทางเข้าทางนี้ไงคะ ที่เมื่อกี้เราจอดรถ
เสียวอ่ะ
เสียวทำไมล่ะคะ
เสียวหู
นี่ทางออก อ๋อ จริงๆมันเข้าทางนี้ได้ค่ะ จริงๆนี่นะคะ เราเข้าให้ถูกทาง มา นี่ จริงๆเราต้องมาจอดรถไว้ตรงนี้ แต่บังเอิญเราจอดไว้ตรงนู้น เพราะว่าเราไม่รู้ไงคะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศสวยอะ ถ้าใครอยากจะมา ร้านอาหารที่อร่อยอร่อย แล้วก็บรรยากาศสวยๆ แนะนำเลยนะคะที่นี่ โอ้ สวยจริงๆค่ะ เป็น เอ่อ สไตล์บ้านทรงไทย บ้านทรงไทยแล้วก็จัดสวนก็จะมีแบบล้านนาโซนนะคะ นี่ นะคะ บรรยากาศสวยๆมากเลย นี่มีที่นั่ง โอ้ ร่มรื่นมากเลยค่ะ นะ เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหาร เราจะไป ที่เราจองไว้เมื่อกี้ปะ จะไปดูกันเลยดีกว่า จะไปทะลุอ่างทอง จะไปสายเอเชีย ใช่ไหมคะป๋า ใช่ปะ โอเค นี่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ บรรยากาศดีมาก เชิญแวะชมได้เลยค่ะ มารับประทานได้เลยนะจ๊ะ
ห่วงมากเลยเหรอ
อ่ามันเป็นขน
นี่ นั่งจ้า ขอบคุณนะคะ
แต่หนูช่วยหา
ค่ะ
แต่ละ
ช่วยถ่ายหน่อยเนี่ย ดูสิ เนี่ย
เนี่ย
นั่งไปนั่งมานี่ก็จะมีเรือขนทรายวิ่งผ่านนะคะเนี่ย โอ้โห ลำเล็ก ลำเล็กลากลำใหญ่ ลำใหญ่ลากลักเล็ก อันนี้จะพูดไม่ได้
ลักเล็กลากยำใหญ่
ลำใหญ่ไล่ยอกเล็ก
เออ นี่ไง บรรยากาศเรือนะจ๊ะ กระทบลงมาที่น้ำ ไม่เอาค่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ตกค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่ทำแบบนั้น หยิบได้ค่ะหยิบได้เลย
จะหยิบเลย
หยิบเลยค่ะ
ค่ะ
แม่คะยังไม่มืดเลยหนึ่งทุ่ม
ป๊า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 ทำท่าว้าวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กล้องพร้อมยัง
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว้าว อันนี้แกงเลียงค่ะ
ป้าป๋า
อันนี้ไก่ทอด
ชิตก
อันนี้ปลาบริการดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้ว แถมสเปรย์กันยุง เพราะยุงเยอะ
ให้หิ้วกลับบ้าน
โห น่ารักไหมคะ โอ้โห น่ารักมาก แกงเลียงอร่อยมาก ปลาลวกจิ้มก็หมดแล้ว ไก่เหลือสองชิ้น
มันเป็นอย่าง
นี่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ พามาดูเรือนไทยในบรรยากาศตอนค่ำคืน ก็จะมีแฟงแสงไฟสลัวสลัวนะคะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดใจให้หนูด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะรังนะจุ๊จุ๊